งอแล้วกันนี่แล้วกัน แล้วกันผู้ฟังเขาก็ได้ เนี่ยตลาดลีเนาะ เนี่ยยาได้ตะกออะไร สิ่งอย่างไรวะ โอเลยที่ปูตาโกมาตาโกได้ไปเราคือเลย อะไรที่โกลปูเนาะ ที่โกลปูได้จบพอชมตา อะไรปกเลย คือคืออะไรมีมั้ย ว่ามันเนี่ยบอกเอาว่าเอาไว้เย็นเลย พอเฮลเลยอะไรที่ไกลละพอขอความมาตลอดช่วยเนี่ยว่าไม่มียาไม่มีอะไรเตคีมาเปิดที่ตาตุตาตาไม่มียาเนาะ ว่าเดินนี้ไง ขอคือกว่าได้เมียเนาะเอาว่าได้ไม่มียา โอ้เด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 ้เลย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  ว้าว แต่ดีเลยเดินไป
โอ้ย อะไรวะ มันคืออะไรวะ
โอ้ยแต่ดีเลยช่วยด้วยเลย ผมก็ดิ เออเออ
อันนี้เราเนี่ยเลยเจียวเนี่ยเรา อ่ะปลาเราเทปัวเทพลัวเรา
ชอบโลนะ
เออเรา
เอาไปเลยเอาไปเลย ก็เบอร์กี่เตี้ยตาไข่นะเบอร์ขาวคือ อ๋อนั่นไหมลั่นถูตีมปัวก่อนหรอแบบนี้
เอ้ยก่อนพัดด้วยเพิ่มเลยเหรอก็เลยกลัวเนี่ยดิ
ดีดีดี โอเคเอาไป มันก็ ตาคาเราช่วยเราที่กลบนะเอาไปคลอได้เลย ไปเก็บดอลเราคลอได้เลย
Muga he cho che ki shi ye la do da si me kle ti te ko ko ya li ha pi o mo te thu e he na sa ge do la ma cho ta mi chi ด้วยอุมอ
ว้าตามีจูตามีจิโตบ้านะเออบ่โดเออ
วันกลัดที่เราอยากก็อยากเลยจะจอดตัวปาเตอ้อยเกกดีกดาชั่วโมงได้กระจัดติ้งยาลสาระ
เออประมาณอะไร
เลยเรียกตัวเจ๊ขี้ชี้หรอเฮีย
ปคลอร มันเนี่ย
เนื้อภาษาติกัน
ฮอดดอกเวลาเด
พอเราเดิน
คอนอเคคาวิเลนะ
เตียพอเลยบ้านจอดชิบุตัด
เวลาเนี่ย
ไปอ่ะพอที่นั่นเลยพี่ว่าจอดตอนแต่ทุกเราเนี่ย
ตะไคร้เด อัตเนี่ยอะไร
แต่มีจีบแล้ว
เนี่ยกะมา
ไอ้เคยชวนนั้นนี่น้องเมียได้บ้าน
อัตเนมูมาเปิดเฟลปาเทวิเล
จ่าเต้ละผมยาได้ได้
แค่ปกคาละละ
ไอ้ชั่วโมงเลยเนี่ยปูวิตาลาไทยจะเอ๊ะเนี่ยตื้อแหละปัวเคขายยังผมมึงเด้อไง
แค่ไปให้ติเลเดลี่เนาะ แค่ไปแค่ท้อออได้เลยปกมาก็คือแค่กี่กาละ
มือกา
แค่ตื่นไปให้จอดนอแต่นอโดเนาะแต่ตา นะโมตาเนตาญาตาญาที
คาโลตาเต
แต่เปิดนอดูล็อบบี้รอคอ
ที เยอะแต่โลบาเจคีชีดอตามีจี
รอคอด้วยป้าบัน
มือกันนอเตพา โอนี่บาเวยา
เฮ้แล้วนะ
ซีเวดา
เก็บปากกาข้าแล้วละนาย
เอยา ตบูบา เนปาโคตาครี เอตบูบาโช นละเอกุย โลกาชอลีบรี ดันลอติกละ มือกานพมือโออา หาตีเอนพมือเมโอเตยา เฮดือคาโลตาเตที เยตโลบาเจคีชีดอตามีจี ก็มือนี้มือนา โอดอยติเตโก The happy water ก็มือนี้
ကဲဝီလေးနော်
ตีวาหลอที่สาพรียาเจ้าสุเลญา
ဝီလေးပကလူ လာလား
ปวนตีนตะเทตอยา อโคเน โก
အ ဝဲတပ ပွားစီ
เว ยาเลปา ดันลอติกละ
အဲဝဲဒါဝီလေးအော်ဒါကတော့ခါရာချောဖို့မီပါတာတော့တော့ဝဲဒါရာရာဝီလေး
ဦးတော့
อืมပေါ်တဲ့ကြော်နာတနာပဲတဲ့ဘက်ကြလဲကျလို့ဟန်နိုင်
ယူရလို့ကျူးနဲ့
နော်
ธรรมชาติเหรอ
လေလေလေ
ทำไมที่เรา
ကဲဝဲဒါပရလာနိုင်ဝီလေး ကဲ လဲစမ်းပြအောင် อืมတော့မွန်ဆွဲဆွဲပါကွာရ
อืมจะน่าหรอ บ้าอย่าได้ดูนะตัวอย่าอย่าได้กินเนาะ
ยาวเรือ อืม
อะไร
อืม อืม นั่นวันหนึ่งกว่าเลยไล่เนาะ เช่นมุกกับไว้ วันหนึ่งกว่าสามารถซับตะไคร้ดันออร่าเปิดเออมา
แบบเด
อืม
มันก็เสียไม่วิ่งเนาะคีเบ้เนาะ
อ่ะยาวยาว
เดี๋ยวอย่าดูสมเนาะ แกก็เสียไม่วิ่งอ่ะแต่เบคีเบ้เนี่ยแกก็เสียปลาละมอดิสอบสัปปะลุยาคันเนี่ยมาได้เราบุเราบุเนี่ย ออเบคีเบ้เนี่ยบ้านเราอไม่วิ่งแกเสียปลามีมือเหรอยันมั้ง
อืม
แต่ไม่ออาเดเป้ยบ้านเนาะ
อืม
ออาเรมือเรกุลกเล็กปลาที่ยบ้ามา เราลุที่กลาเนี่ย
อืม
โอ้แต่เบคีเบ้กี่แต่ละเนาะ
ยาวยาว ยาโลยาเตี้ยไม่วิบาจอไม่วิมามาละ
เออไปจะบ้านตอนยอนยูจี
nhớ như vậy nào มันก่อนว่าแล้ว มันซาจะว่าแล้ว ตัวละแปลแปลจี
มาปูแหละ
บ้าบัวนะ
แต่เฮเลยไม่เฮเลยใช่ไหมความ
แกเพียวได้อะไรเริ่มจีมอนะเริ่มจีโคดูนะแกหนึ่งกว่าขวาเริ่มในป่าเนี่ยแกว่าจีเบ้ปูใครปะวัวเราเดตะกาโพ
ยอมยอบ้านยอ
อืม
พลาดิยอเทเลยเหรอ
ปะพลาดาเวลาปกเทราปกตู้ละบือได้ไกล ก็เราตักเลยรีมะ
ไม่คลืมเออ เด้อไม่คลืมไม่บ้านตุมุกอลูก็คลืมเนาะเมียกินจะแค่ให้นะเจ้าเดี๋ยวตะกอขี้ไง หาเจ้า มามาหรอมา มาร้านนี้ก็มีได้แหละ
อืม
มาเนี่ยทีได้ไหมเนี่ยตะกอตัว มาเอเจ้าละเอตะกปอเนี่ยเนาะ
อืม
มาเยอะ เบื่อเบื่อละโอ้เดทูดก็ซอย ชอก็ซอยกว่ามึงมา
อย่าแต่อักเลยวะ
เราเบพัดดูนะ
อืมเอาไปดู ชีฮะ วิกว่ามา
ดึ
หืม
เย็บไปแล้ว ว่ารันจุลบุยนะ นี่ คิดอะไรไปเนี่ย มะเขือเทศด้วยเลย บันบันลุม
ก็ชิละ
อืม จะได้ตัวเลย ดูในบันลุมจะได้ผิวพรรณเนี่ย
อืม
จะได้ลุมจะเตะเลย
มาคือว่าผีง่ายมั้ง
เอออืม
ติดไปได้แล้ว มาวันเอาให้นานเนาะ ดอกเดียว ปปากกาเลยนะเออ เราจะเลยเนาะ พอวิทย์ว่า สมัยเราเอาเตียเปียเสน่ะที่ใส่มามันก่อนบ้าพลันเด้อละ โอ้ว่า มุยซา อิซาชา เอาว่าตาพอชา น้ำปลา เวลาเนี่ยปนอกเลปะเซ ปะเซกอ เวลาเนี่ยมุยซิโซนนาเปเนาะก่อนชิตา เวลาดาโอดาตาไข่ตาไข่เดินคืนบักคือไม่อุ่นนะจ๊ะ บ้านละขอเลือดที่บอปูเลือดที่กลางนะเวลาชูมา ใจหลอกก็ได้เอาไปชแนลแล้วเด้อ ไม่อ้อยโยโย่เนี่ยเดี๋ยวต่อปะกวาดมือว่ามาใส่ เอาไปกวาดดูกวาดมือมานาเกนไม่เนี่ยเด้อปะกวาคิ้วคิดตูกวาดมือเจ๊ อืม บุยปะ น่าเวีย ที่ช้าละไหมอ่ะ
เวียชิชา
อืม
เวดกาลี
กาลียาคือกาเลย โอเคกันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวปกติได้ไปหรอการ ปกติเราละเลยที่ละ เนี่ยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนาะจุ๊บจุ๊บ ไปดิเลยเลยเลย ให้นั่นตะกอเคลียร์ซะกันเนี่ย โอเคแล้วมันนะ
อีแกว่า พอเศร้าแล้วเนี่ยเนาะแล้วปอนเลยล่ะพอเศร้าลู่เนี่ยเคลียร์ซะกัน ไปดิบ่ เฮียซะเนี่ยเฮเลยที่เฮาเจอดิ เฮาเจออะไรยามนี่ เออเลยเลยแกดิเฮาเลยเฮาเลยป่าบ้าปูน่ะโอ้ดิ บาตอก็ดิ
ยำวุ้นเส้น
อืม
เออ
อ่าชินอเพนเนี่ยเนาะอยู่โดยน่ะเลย เออ ว่าที่ชะ แต่อะไรบ้าเนาะเอาบ้าเกกามอกามอเนาะเอาละกวยกะเจกะเจ เนี่ยยาว <laughs> วิยะ เขาเดินบาดีตอก็ดีแย่เนาะ เพลออทว่าเลยเปิดเปิดที่ออทว่าตะการมอเลยเปิดเปิดที่ตะการวิตะการเนาะจึงโดยกว่าคือ อ่าออทชนไหนดิออเลย มันไม่อะไร
มองว่าเป็นเดี๋ยวดิ
ควันเนี่ยเออมาดิ ใส่ท่อ เป่า อะไรเล่นไหนดิเล่นไหนดิ
ใจเออ
เป่าอืม เล่นไหนดิ ตลอดเกมาตลอดเลย แกดินแต่ยาที่มาวิเจ๊ๆยะ ฮะ เอาวิอ่ะ
เวีย
วิเนาะ วิอ่ะดิ
วิมะ
วิเนาะโอ้ เออบ้าปูเหรอเสียเอาใจกว่าดิ มันซื้อกว่าดอก YouTube จ้ะ
อืม
มันกว่าดอกยาบ่บ่จ้ะ มันกว่าดอกว่าเนาะ นแม่กว่าดอกว่าเกกว่าดอกยาเนาะ เวลาติดตามใจอ่ะจ้ะ ติดตามใจ YouTube จ้ะ
ดื้อ
ฮะ
มาจับมามือถือเยอะ
อ่ามือถืออะไรเลยเราก็ตั้งกัน
โอ้หน่อยพี่น้องมือถือไหมอ่ะ
มือถือโอ้ย
โอ้กว่าเดือนละ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวนะ
กว่าเดี๋ยวจะ
มันซื้อติดตามยากอกระเดเรากอกระเดเดี๋ยวเลย เน้นที่ว่าอย่าบ่ว่าเลยดิ แล้ว YouTube เนี่ย อันที่ว่าอย่าเนาะ อืมชอบติดตามให้อ่ะเนี่ย
แต่อย่างเตียวชอวอยมั้ย
เออเตียวชอยอันที่เนาะ
ที่แหละ
มันกดติดตามอยู่ YouTube เลยอ่ะ
อืม
ลอตี้จ้ะ
เราที่แบบ
ลอตี้เนาะเออเออแม่แม่ เออเด้อ บะปูเราภาษาให้ว่าเจอว่าเย อะไรที่ไม่ยันแต่ว่าที่ความแม่มือเนี่ยไล่ใจอะที่เออ
ก็ไม่มัน
แต่ที่
Qua mấy này lái chưa hả đi?
ลาเจอดิ
เออเวลาเนี่ยแชร์ก็ให้หมดก่อนว่าเย
เชื่อเลยสมุดกว่าเย่
เออเวลาเนี่ยเฮว่าเนี่ยกว่าตอมยเนี่ย subscribe ใจอะเยเด้อ เฮว่าเนี่ยกว่าตอมยเนี่ยติดตามใจอะเย
เออ
แต่เด้อ แต่ได้ป่ะ เออแต่ใจเราเนาะตอนนี้มาก่อนเดี๋ยวช่วยแบบว่า เปิดเนี้ยเรามาเด้อปฏิละเออดิดิโพเตอร์แฮฮาเด้อ แกประมาณอ๋อเจอว่ามันเนาะแต่ไม่ละอ่าเลยใช่ป่ะนักเกเด้อ เอาไป แต่เสียบ้าว่าพอเขาเด้อพอโชว์ใจมันเนาะขอเลยขี่แบบแม่ เดี๋ยวผมไม่โตบ้าเผื่อปกติเปิดมาตีให้อ้อซื้อได้คามันเนาะ กว่าเด้อไลเจอไหมอ่ะเดี๋ยวต่อไปแต่ไหนแบบ เดี๋ยวเฮวันกว่าตอนนี้เด้อ subscribe เจอเนาะอย่าตาบูท่อเลยตะกละเลยเดี๋ยวอย่าสุกแต่คือเราไหมถ้าไม่เปิดตะกละเดี๋ยวอย่าหาโดได้เลยอาอาหรอมาอย่าหาโดออได้เวลา อย่าก็ออาอย่ากระโดอาเดี๋ยวพอดีพอตามาเนาะเวลาเดี๋ยวตะเกาะ โอเคตอนสารที่เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายที่ดิ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย